ภัยเราเป็นที่หนึ่ง พวกเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สายการบินนกแอร์ สายการบินเราจะนำท่านไปสู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง หนึ่งชั่วโมง หกสิบ นาที ยี่สิบเอ็ด วินาทีค่ะ สายการบินของเราเป็นสายการบินอนุรักษ์พลังงาน บินด้วยระบบยูโรทัวร์ กัปตันของเที่ยวบินนี้คือกัปตันสลัว และนางฟ้าผู้ร่วมเดินทาง นกเอ้ นกหยก นกอีฟ และอย่าลืมดิฉัน นกวิรวีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางไปกับเรา ขอบคุณค่ะ
เคลิบเคลิ้มกับอารมณ์ที่สดใส รู้สึกมั่นใจทุกเที่ยวบินทุกทุกไฟลท์ นี่แหละคือนกแอร์ เรื่องความปลอดภัยเราเป็นที่หนึ่ง ใส่ใจเสมอ
ท่านผู้โดยสารคะ เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วค่ะ และทางเรายินดีจะแจ้งให้ท่านทราบว่า เรามาถึงที่หมายปลายทางก่อนกำหนดเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ ปิดเครื่องมือสื่อสาร และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จนกว่าจะจบการบรรยายค่ะ ประวัติชุมชน บริเวณคลองร้อยสายมีทั้งหมด หก ชุมชน ซึ่งชุมชนบางหลาเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุด ในสมัยก่อนใช้การโดยสารโดยเรือทั้งหมด ปัจจุบันได้สร้างทางเดินและสะพานเชื่อมต่อกัน และมีน้ำประปาใช้ ชุมชนบางหลาขึ้นอยู่กับเทศบาล ที่ได้ใช้ชื่อบางหลา เพราะเดิมมีศาลาพ่อตาทวด ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ และยังมีประเพณีทำบุญทุกๆปีในวันสงกรานต์และวันปีใหม่ จึงเป็นที่มาของชื่อหลา ที่ใช้ในภาษาใต้ว่าศาลา ลักษณะทางกายภาพ ชุมชนบางหลามีลักษณะเป็นเกาะกลางน้ำสองเกาะ เกาะละ หกสิบ หลังคาเรือน ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เสียง โดยมีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน อาชีพสมัยก่อนก็ยังคงเป็นอาชีพประมง เนื่องจากสภาพแวดล้อมเป็นชุมชนกลางน้ำ จึงไม่มีทรัพยากรธรรมชาติที่นำมาใช้เพื่อเป็นการพัฒนาอาชีพในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงขนาดเล็กหรืออวนปูม้า ขายเป็นแพ เนื่องจากอยู่ใกล้ทะเลประมาณ สาม กิโลเมตร โดยผู้ชายจะเป็นอาชีพประมง ส่วนผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพรับจ้างแกะเนื้อปู ลูกจ้างในตลาด ข้าราชการ และตำรวจ
ก็ฉันไม่เคยได้พบใครเมื่อโลกของฉันต้องเปลี่ยนแปลงไปทั้งใบ ไม่รู้ตัว
ความเชื่อของชุมชน
ทำให้ฉัน
ในสมัยก่อนชาวบ้านกล่าวประวัติศาลพ่อตาว่าเป็นเสือบ้าง จระเข้บ้าง แต่ปัจจุบันได้ทราบจากการเข้าทรง ซึ่งดูจากท่าทางแล้วลักษณะคล้ายเสือ ซึ่งการเข้าทรงจะไม่ระบุเจาะจงว่าเป็นใคร แต่ในวันจัดงานพ่อตาจะเลือกเข้าทรงชาวบ้านในหมู่บ้าน โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านเชื่อกันว่า การขอพรจากศาลพ่อตาจะทำให้สมหวัง ในวันประเพณีจะมีการทำบุญตักบาตรและฉายหนังตะลุงให้พ่อตาดู
ข้ามถนนที่ไหนต้องให้เธอช่วยทีอ่อนเกินอย่างที่ไม่เคยมาก่อน เมื่อใกล้กับเธอ
ปัญหาภายในชุมชน ปัญหายาเสพติดมั่วสุมกันภายในชุมชน มีแสงสว่างไม่เพียงพอในเวลากลางคืน และทางเดินภายในชุมชนมีบริเวณแคบ ส่วนเรื่องปัญหาการลักขโมยไม่ค่อยจะเกิด เนื่องจากทั้งชุมชนจะรู้จักกัน และช่วยกันสอดส่องดูแลอยู่เสมอ
อยากกลับไปนอนหมดแรงแกล้งทำป่วยมาช่วยหน่อย สะดวกสบายทุกครั้งที่บินไป
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการของสายการบินเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับใช้ท่านในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจบินอย่างมีสไตล์ทุกครั้งที่บินกับนกแอร์นกแอร์
โปรดทราบ แผนกโอเปอเรเตอร์กรุณาติดต่อที่ สามสี่หนึ่ง ค่ะ แผนกโอเปอเรเตอร์กรุณาติดต่อที่ สามสี่หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณค่ะ